สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถดั้มสายลุยครับวันนี้มาอยู่กับช่างบอลครับ เจ้าเก่าครับผม วันนี้ ช่างบอลจะ พามาดูการทำบ่าวาล์วครับ บ่าวาล์วด้วยพี่น้องบ่าวาล์ว นะครับวิธีการทำครับ อันนี้เป็นไอดีป่ะพ่อน่ะไอดีเรื่อยเสียเนี่ย
ไอ้ดีนี่เสีย
อ๋อไอดีครับ
แล้ว
อันนี้จะเป็นไอเสียครับตัวนี้ครับ เห็นบ้าง ไอเสียครับ
จากนี้แบบนี้
เป็นเรียกล้อป่ะเรียกล้อป่ะเนี่ย
เรียกว่าแข็ง
เป็นเรียกล้อแข็งครับ จะใช้ในงานสำหรับ
บ้านรถเกี่ยวเนี่ย
บา ที่มัน พังมาครับคือพวกเกี่ยวกับฝาที่มันโค้งครับฝาสูบที่มันโค้ง วาล์วมันหัวครับผม ก็ต้องเฮ็ดบาร์ไหมครับ
นี่เอาเพชรใส่รถเกี่ยวของบอกให้เจ้า
มันจะเป็นบาร์รถเกี่ยวเขาครับตัวนี้ครับ บ่แล้วให้ครับมันนี้ ตัวนะครับ ไปเรื่อยๆครับผม บ่ฟ้าวครับ
โน้ตให้ความสุขกันไอ้ที่เราเริ่มเลย
ยืนอยู่นี่แหละครับเมื่อเกี้ยนี่
คือฟ้าสูบ
นี่บ่
บนฟ้ามันน่ะนั่นน่ะฟ้ามันน่ะ
นี่นะ
ฟ้ามัน ฟ้าบ้านนี่
ฟ้าสี่ ฟ้าหกสูบ
นะครับ
6HF1
นี่ครับตัวนี้จะเป็นของรถเกี่ยวข้าวครับ บ่าวาล์วรถเกี่ยวข้าว ของรุ่น 6HF1 ครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู เครื่องยนต์ครับ แต่ไม่พอครับ นี่ครับใหญ่มากครับพี่น้องครับ นี่ครับไหม้ครับ น้ำมันเยิ้มเลยครับ นี่ครับบาวา อันนี้ครับบาวาครับ ไอดีเอเชียครับ มันตื้นครับ นี่ครับ มันตื้นครับ มันมีห้อยรั่วครับก็เลยต้องเฮ็ดบาไหมครับอย่างนี้ครับ รถของรถเกี่ยวเขาด้วยครับผม ไงครับ
ใส่ระวังไว้ไว้ใช่ไหมล่ะ ของมัน เอานั่นเอานั่นเขียนไอ้หน้าหมีวะ หน้ากากเข้าแถวหน้ากากเข้านะ
รูปหล่อครับ ครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูตอนทำเสร็จกันเลยครับ ถ้า สิทาเบิ้งมันก็จะโดนครับผม โดนแห้งครับเป็นชั่วโมงเลยครับ ครับเดี๋ยวไปพบกันตอน งานแล้วเลยครับผม ครับมาถึงตอนจบแล้วครับ นี่คือ รูปร่างนะครับที่เสร็จแล้วนะครับ จะเป็นไอเดียครับ
เข้าไปเข้าไปยางเฉย
ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูช่างบอล ทำบ่าวาล์วให้ดูครับ ประกอบใส่เครื่องครับผม
บอลยกมือมันไม่หนาวสิไหม เอาโอ้โหแล้วเคยเป็นสอง
เรียบร้อยแล้วครับ
มันกับข้าวยางรู้ข้าวยางรู้เป็นตามภาษามันไหม ได้เนี่ย
ครับยังไงผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ก็ติดตามกันครับ จากดูแล้วก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ
บ่เห็นหัวเราเห็นนะ